สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงพรพันธ์กู้มานะชัยนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคติดเชื้อ และอายุรศาสตร์เขตร้อนภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ อาจารย์ก็ทำงานกับศูนย์ชีเกี่ยวกับ Medical Education แล้วก็ Clinical Teaching มาเรื่อยๆค่ะ Small group ถ้าจะแปลตรงตัวก็คือกลุ่มเล็กๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆมันหมายถึงว่าเราสามารถเรียนนะคะ โดยทำให้นักเรียนจำนวนมากเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่คนได้นะคะ ทีนี้ทำไมเราต้องการอย่างนั้น เพราะว่าเราอยากให้เกิดการ free discussion นะคะ ถ้าคน100 200เนี่ยมันทำไม่ได้ แล้วก็เลยปรับมาเป็นเรียนแบบ small group นะคะ ก็จะมีคนประมาณ 5-6 คน แต่เนื่องจากบริบทบางที่นักเรียนเยอะอาจจะขึ้นไปถึง 10-15 คน แต่ยังไงก็ยังเป็นกลุ่มที่เล็กกว่าทำให้เกิดการอภิปรายและก็แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางได้นะคะ เทคนิคง่ายๆสำคัญ 3 อย่างในการสอน small group นะคะ ไม่ต้องท่องอะไรเยอะค่ะ อันที่ 1 กำหนด specific task นะคะ หรือจุดประสงค์ที่เราต้องการจะเรียนในวันนี้ที่ชัดเจนก่อนนะคะ อย่ากำหนดจุดประสงค์เยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนคนอื่นเนี่ยจะงงว่าวันนี้เราจะสอนอะไรกันแน่นะคะ อันที่ 2 ก็คือต้องมี free discussion ก็คือทุกคนสามารถออกความคิดเห็นแล้ว discussion กันได้หมด ไม่ใช่ครูถามนักเรียนตอบครูถามนักเรียนตอบนะคะ พอ 2 อันนี้ผ่านไปได้แล้วเนี่ยสุดท้ายเมื่อจบการเรียนการสอนอย่าลืมทำสิ่งที่สำคัญมากคือ feedback and reflection ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ การทำ small group เนี่ยเป็นการเรียนการสอนแบบที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ไม่ใช่ท่องจำนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ต้องมีการทำหัตถการ มีการแสดงนะคะ แสดงวิธีการทำอะไรพวกนี้เป็นต้นหรือว่า เรื่องที่ยากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดไปในทางเดียว อันนี้จะเหมาะสมกับการทำ small group มากค่ะ การทำ small group นะข้อดีก่อนนะคะ อันแรกที่เราได้บอกไปแล้วก็คืออันที่ 1 ทุกคนได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะ ได้ร่วมกันคิด ได้ร่วมกันแชร์อย่างมีอิสระนะคะ ข้อดีข้อที่ 2 อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก็การทำ small group เนี่ยเราสามารถสร้างสถานการณ์จำลอง หรือไปดูคนไข้ก่อนแล้วออกมา discuss กันข้างนอกได้ อันนี้ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องพูด sensitive issue หรือประเด็นอ่อนไหวต่อหน้าผู้ป่วยนะคะ เช่นการบอกผลการเป็นมะเร็ง การบอกผลการเป็น HIV อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อดีข้อที่ 3 คือเราสามารถมีกิจกรรมอะไรก็ได้นะ เช่นเราอาจจะให้มีการ discuss กัน อาจจะมีให้เปิดหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือการให้ไปเขียนในไวท์บอร์ดสามารถทำกิจกรรมอะไรได้หลายอย่างเพื่อตอบสนองคนเรียนที่มีหลายรูปแบบนะคะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะ เช่น small group เนี่ยต้องนับว่าเป็น flip classroom อย่างหนึ่งนะคะ flip classroom ก็หมายความว่านักเรียนต้องมีความรู้มาบ้าง เพื่อจะมา discuss กันได้ในห้องเรียนนะคะ แต่พอถ้านักเรียนเนี่ยเกิด 80% 90% ไม่เตรียมเลยนะคะตรงนี้ก็จะลำบากอาจารย์นิดนึงที่ต้องใช้ไหวพริบวิจารณญาณตอนนั้นแก้สถานการณ์นะคะ อันที่1นะถ้าไม่มีการเตรียมมาก่อน อันที่ 2 เราก็อาจจะเจอสิ่งที่ เจอเป็นประจำนะคะไม่ว่ากิจกรรมใดๆก็ตามเช่นนักเรียนที่ dominate ก็จะพูดเยอะอยู่คนเดียวนะคะนักเรียนที่ไม่ค่อยพูดก็สบายก็ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เจอแบบนี้ถ้าไปเจออาจารย์ที่เหนื่อยกับการแก้สถานการณ์ด้วยนะคะอาจารย์ก็จะจัดการเปลี่ยนจาก small group ไปเป็น lecture ซะเลยอันนี้ก็เป็นข้อเสียของ small group ถ้าไม่ทำให้เกิด dynamic ของกลุ่มนะคะ จำนวนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักๆนะคะมีการวิจัยเนี่ยที่สนับสนุนว่าจำนวนคนที่ลดลงเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์ประมาณสัก 10-20% ต่อผลการเรียนนะคะถ้าสามารถทำ small group ให้เกิด dynamic ของกลุ่มได้ดังที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยยังไงก็ได้ประโยชน์นะคะแต่อย่างไรก็ตามคำว่า small group เนี่ยส่วนตัวของอาจารย์เองนะคะที่อาจารย์เคยทำเนี่ย15 คนถือว่าน่าจะมากที่สุดละนะคะที่จะใช้อาจารย์เพียงคนเดียวได้นะคะแต่ ของศูนย์ชีเราก็มีนะคะที่เป็น small group แต่ว่ามีคนถึงบางครั้งเนี่ยได้ถึง 60-80 คนก็มีแต่อันนี้เราต้องใช้วิทยากรเท่ากับจำนวนกลุ่มเล็กในกลุ่มเล็กอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะเช่นเราทำ6กลุ่มแล้วก็มีวิทยากร6คนนะคะเราก็จะสามารถทำเป็น small group ใน small group ได้อีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้ว small group เนี่ยอย่างที่บอกคือเป็น flip classroom อย่างหนึ่งนะคะมันจะต้องมา2ทางเนาะทั้งนักเรียนด้วยและทั้งอาจารย์ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเราต้องเลือกจากหัวข้อนะคะหัวข้อที่อยากจะสอนก่อนว่า1หัวข้อนี้เราจะต้องมาเสียเวลาในการสอนนักเรียนนะคะในการเตรียมและให้นักเรียนไปทำการบ้านมาก่อนแล้วมีกิจกรรมหลายรูปแบบเนี่ยหัวข้อนี้มันมีความจำเป็นสูงนะคะแล้วก็เป็นหัวข้อที่สอนเท่าไหร่เท่าไหร่ด้วยวิธีอื่นนักเรียนก็ทำข้อสอบได้ไม่ดีหรือดูคนไข้ได้ไม่ดีนะคะแล้วก็อันที่3ก็คือว่าอาจารย์เนี่ยมีเขาเรียก resource นะคะหรือมีเครื่องมือเพียงพอที่จะสอนนักเรียนด้วยนะคะและนักเรียนก็ต้องทำการบ้านมาก่อนด้วยนะอันนี้ก็ถึงจะเป็นการเตรียมพร้อมละยกตัวอย่างหัวข้อหรือรายวิชานะคะในการที่เราจะสอนของอาจารย์โดยตรงก็แล้วกันนะยกตัวอย่างเช่นโรคติดเชื้อที่พบบ่อยเมื่อก่อนเป็นเลคเชอร์นะคะสอนยังไงก็จำไม่ได้เพราะโรคติดเชื้อที่พบบ่อยมีเยอะเหลือเกินนะคะปัจจุบันเราปรับแล้วให้เป็น small group แบบ flip classroom นะคะนักเรียนก็จะไปเตรียมตัวมาก่อนแล้วก็มีการตอบคำถามมีการเล่นเกมนะคะแล้วก็มีการให้รางวัลนะแล้วก็นักเรียนก็จะเตรียมการทำการสอนแบบ mini review มาซึ่งก็ได้ผลดีทั้งในเรื่องของผลการเรียนแล้วก็ความพึงพอใจด้วยนะคะ